ชีวิตของเรา ยิ่งเราเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตของแม่ก็หมดไปทุกๆวัน เรี่ยวแรงของแม่ก็นับวันจะถดถอย สิ่งต่างๆในโลกนี้ เช่น ทรัพย์สิน เงินทอง เพื่อนฝูง เราหาได้ แต่แม่ผู้ให้กำเนิดนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว หาไม่ได้แล้ว คือหมดแล้ว หมดเลย มันไม่ยากหรอกครับ ที่เราจะใช้มือทั้งสองข้างของเรากราบท่าน ใช้ถ้อยคำอันดีงามบอกรักท่าน ในวันที่ท่านรับฟังได้ ในวันที่ท่านกอดเราได้ และในวันที่ท่านยิ้มให้เราได้ ชีวิตคนเราอย่างมากก็ แปดสิบ ปี เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะไม่เสียดายโอกาสที่เราได้ทำทุกๆวันให้เป็นวันแม่
จะมีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเลาค่ำคืนที่เราไม่สบาย
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาสำคัญ ให้เราได้หวนนึกถึงความทรงจำเมื่อเรายังเล็ก เมื่อเราได้ลืมตาดูโลก แม่ของเรา ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะยากดีมีจนอย่างไร ที่เรามาอยู่ณตรงนี้ได้ก็เพราะท่าน ที่ให้ความห่วงหาอาทรตั้งแต่ยังไม่ได้พบหน้าเรา เพียงได้รู้ว่าดวงใจดวงน้อยๆได้ก่อกำเนิดขึ้น
ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจเรารักแม่ถ้ามีใครสักคนห่วงกังวลทุกนาทีแม้เราวันนี้เติบโตสักเท่าไรถ้ามีใครสักคนแอบไปร้องไห้อย่างน้อยใจเมื่อเราทำเป็นเหมือนรำคาญร้อยล้านความผิดของเราที่ใคร เขาไม่ใย
ทุกลูกทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณแม่มีบุญคุณต่อเรายิ่งใหญ่ต่อเราที่สุดในโลกแล้วนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรให้ลูกๆทุกคนนะคะรำลึกถึงพระคุณของแม่ ความลำบากของแม่ ของลูกนะคะว่ากว่าจะเลี้ยงเรามาจนโตส่งให้เราร่ำเรียนมีการศึกษาสูงๆนะคะคุณแม่จะต้องลำบากมามากน้อยแค่ไหน ถามว่าปัจจัยสำคัญเลยที่ให้ลูกๆทุกคนมาอยู่ณที่นี้ได้ คือมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของแม่ในการที่หาเงินมาเลี้ยงลูกทุกคนนะคะดังนั้น สิ่งที่ลูกๆจะกระทำ นับต่อแต่นี้ไป ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ไม่ว่ากัน นับแต่นี้ต่อไปจะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่เรื่องการตั้งใจเรียนหนังสือ ให้นึก ว่าเราจะต้องกระทำเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ให้พ่อแม่มีความสุข ทำอย่างไรให้เราใช้เงินที่คุณแม่เลี้ยงเราส่งเสียเรา เข้าเรียนศึกษาให้คุ้มค่าที่สุด
จากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจอยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ทุกชาติเลย
ก็ภูมิใจในตัว ลูกสาวนะคะ เพราะว่าเขาขยันเรียนค่ะ ตั้งใจเรียน แล้วก็ว่างจากเวลาเรียนก็ช่วยที่บ้าน ทำ ช่วยทุกอย่างที่ ที่ ที่แม่แบบว่า มีอะไรให้ช่วยเขาก็ช่วย แล้วก็รับจ้างพิเศษบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดี เขา มีอะไรเขาก็จะปรึกษาแม่ทุกอย่าง เรื่องการเรียน เรื่องเพื่อน เรื่อง ทุกๆอย่างอะค่ะ ก็ภูมิใจลูกสาวคนนี้มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีความภูมิใจลูกสาวคือเป็นคนตรงเวลาละค่ะก็ช่วยงานบ้านคุณแม่ ถึงจะใช้ยากหน่อยแต่ก็ทำ <laughs> นะคะ มีความภูมิใจค่ะ คือเรียนเก่งด้วยนะคะนะคะ ต้องขอบคุณทางโรงเรียนที่เป็นหูเป็นตาและช่วยเหลืออบรมสั่งสอน อ่าช่วยคุณแม่อีกทางด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ลูกมีความขยันค่ะ ตั้งใจเรียน แล้วก็ คอยช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่างเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากกับลูกๆทุกคนนะคะว่า ขอให้เป็นลูกนะคะเป็นลูกที่ดีนะคะเป็นลูกที่ดีของสังคมแล้วก็เดินทางนะคะเดินทางในไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำงานในอนาคตข้างหน้าขอให้เดินทางไปในทางที่ถูกที่ต้องไม่ไม่ไปทางในด้านยาเสพติดหรือว่าอะไรอะค่ะก็ฝากฝากไว้ ในเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันแม่ปีนี้นะคะก็อยากขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วก็อยากจะบอกคุณแม่นะคะว่ารักคุณแม่มากๆค่ะ
ค่ะวันแม่ปีนี้นะคะก็อยากให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะก็มีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ดูแลลูกหลานนี้เป็นนานๆค่ะ
อยากบอกว่ารักคุณแม่มากๆเลยค่ะแล้วก็รักทุกวันค่ะ ถึงจะไม่เคยบอกรักแต่ก็รักค่ะ
อยากบอกแม่ว่าให้ เอ่อทำงานให้น้อยลงแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีครับผมรักแม่ครับ
สุขสันต์วันแม่ค่ะ